เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Beast Game นะครับผม <laughs> นี่ก็ต้องบอกเลยว่า map นี้เนี่ยเป็น map ของแท้นะครับผมของแบบ mrbeast กับ Roblox กับ Prime Video เออก็คือน่าจะสาม สามอย่างแบบ collab กันอะไรอย่างเงี้ยเลยนะผมแล้วก็ map เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะทุกคนเออเรียกได้ว่าหลุดจากความเป็น Roblox พอสมควรเลยนะครับผมใน map นี้นะฮะโอ้โหดูสิอันนี้คืออะไรเก็บตังค์ได้ด้วย <laughs> คือเราเล่นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นทรงแบบว่ามินิเกมอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ด่านที่มีในเนี้ยเราจะไปอย่างรวดเร็วหน่อยครับผมด่านที่มีในเนี้ยคือจะเป็นด่านที่มีแบบในชีวิตจริงในใน Beast Game อ่ะอ่าในในวิดีโอ Beast Game นะครับผมอ่าพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับก็คือเห็นด่านที่มันยังไม่ปลดล็อกไหมเออถ้าด่านไหนที่มันยังไม่ปลดล็อกอะผมเดาว่าก็คือใน Beast Game อะด่านนี้จะยังไม่มีนะผมโอเคก่อนที่จะไปรับชม Beast Game ผมเรามาจุดพลุกันดีกว่าผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผมใครที่กด Subscribe แล้วให้เอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ผมแล้วเราจะกดไปพร้อมกันภายในสาม สอง หนึ่งกดนะผมเรียบร้อยครับจุดพลุแบบสวยงามอ่านี่คือดูวิดีโอได้อ๋อเป็นเหมือนวิดีโอตัวอย่างใน Beast Game นะผมว่ามันมีอะไรบ้างเออตะลุยเกาะหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผม เอออันนี้ผมก็ขอขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคหลักๆของอันเนี้ยนะครับผมก็จะเป็นอ่ามินิเกมนะผมคิดว่าถ้าจะชนะพอชนะปุ๊บมันจะได้เหรียญมาใช่ไหมเออผมผมยังไม่ได้แบบแข่งเลยนะเราจะลองกด play ไปนะครับผมอ่ามันพาวาร์ปมาที่ด่านสี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลองอ่าอันนี้ดีกว่าอันนี้คนเยอะนะครับด่านแรกนะผมด่านที่หนึ่งนะเราจะลองไต่ไปเรื่อยดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ครบหรือเปล่านะครับผม <laughs> โอเคยี่สิบแปดวิเกมจะเริ่มนะครับก็จริงๆผมชอบนะเอไอ map แบบมินิเกมอะไรอย่างเงี้ยนะผมแล้วแบบนี้คือดีมากผมอยากให้คนแบบมาเล่นเยอะๆนะครับผมคนไทยหรืออะไรเนี่ยมาเล่นเยอะๆเลยนะครับผมใครที่เจอคลิปวิดีโอนี้นะครับเขาทำมาเพื่อแบบเป็นการสนับสนุนแบบโปรโมทเกมด้วยครับผมโปรโมทวิดีโอ Beast Game นะครับเงินรางวัลเนี่ยสูงถึงห้าล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหใน Beast Game นะเออคือเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับในในเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ โอเคตอนนี้มันก็บอกว่ากำลังรอ player อยู่นะครับผมแปดทับสิบสองคนนะครับดูซิว่าด่านนี้เนี่ยเราจะเอาได้ขนาดไหนนะครับเราจะชนะหรือเปล่านะครับผมเอออยากให้ทุกคนลองมาเล่นกันจริงๆนะหนึ่งไปครับผมเริ่มหูน่าจะเป็นกระโดดอ่าหลบเลเซอร์นะครับใน Beast Game เนี่ยอันนี้ก็น่าจะมีเหมือนกันนะผมแต่ว่ามันจะดูแบบเสียเงินนะครับเออ Prime Video มันไม่ได้ดูฟรีนะครับ <laughs> โอเคเราจะโดดไปตรงนู้นได้ไหมอ่าโดดได้ครับผมอันนี้ผมขอลองก่อนนะโอเคอันนี้ก็คือต้องโดดใช่ไหมอ่าใช่นะครับเราต้องโดดนะฮะ เราจะอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าอ๋อโดดเอ้ยเราสามารถโดดไปเอานี่ได้ด้วยเหรอโอ้โหผมผมเสียวว่ะทุกคน <laughs> ผมเสียวว่ะตอนนี้ก็คนตายไปเยอะอยู่นะครับ ผมเสียวนะตอนนี้โอเคโดดเอ้ยอุ้ยชิบหายแล้วโอเคตอนนี้เหมือนหัวใจเนี่ยมันจะมีอยู่สี่หัวใจนะครับผมโอเคตอนนี้เราขออนุญาตแบบอย่างนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็อยู่นิ่งเลยอ่าเราเน้นโดดอย่างเดียวนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะมีแบบมีหลายหลายลายนะโอเคโดนอีกแล้วอ่ะทุกคนเออเหมือนจะง่ายนะแต่ว่า ก็ไม่ง่ายว่ะ เออ ยากพอสมควรแล้วเหลือเวลาอีกสี่นาทีกว่า โอ้โห เอาจริง เอาดีๆ สี่นาทีกว่าเลยเหรอพี่ชาย เฮ้ย เดี๋ยว มันผลักกันได้ ทุกคนมันต่อยกันได้เว้ย โอ้โห มันต่อยกันได้ อย่างนี้คือเราต้องหลบแล้วทุกคน <laughs> เพราะว่าอาจจะมีคนแบบไม่หวังดีมาต่อยเรา เช่นอย่างนี้ไง เราก็ต่อยเขาไปดิ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ก็มาดิครับ ก็มาดิ โอ้โห ไปต่อย ไปต่อยอีก ไปต่อยอีก ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห โอ้ เดี๋ยว ทุกคนผมจะตาย ผมจะตาย ผมจะบ้องขี้แล้ว ผมจะ ผมจะตุยแล้วทุกคน โอเค อือหือโอเค ผ่านไปได้อย่างสวยงามนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ โอเค เรากลับมาอยู่ที่ยี่สิบห้า เลขของเราเหมือนเดิม เลขของเราเหมือนเดิม โอ้โห สี่ สามนาที สามนาทีกว่า ผมว่าผมบ้องขี้แล้วอะทุกคน อ่ะ ผมได้หัวใจมาอีกหนึ่งว่ะ อ้าว อย่างนี้ยังไงครับคุณผู้ชม ผมได้หัวใจมาอีก เฮ้ย ผมเห็น ผมเห็นเงินตรงนู้น เออ คือเรา คือเราหิวด้วยไง เราออก ออกแนวหิวไง โอเค เราเก็บเงินมาแล้วนะครับผม ผมจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ โอเค โอเค ใจเย็น อ๋อ ผมเห็นเงินตรงนู้นอีก เราหิว หิว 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 ก็หิวไง ก็หิวอีกปะล่ะ โอเค จัดไปครับผม โห เงินเต็ม เงินหนา เงินหนาจัด โอ้ เมื่อกี้ยากครับ เมื่อกี้ ดอกเมื่อกี้ยาก <laughs> คือมันมาสองอันนะ เราก็ไม่รู้จะหลบยังไงละ โอเค รถ ไม่รอดว่ะทุกคน แต่ว่าดูเงินที่เราได้มานะครับผม แปดพันสามร้อยสามสิบสาม เอ้ย สามสิบห้า นะผม โหย ไอคนชนะเนี่ยก็คือคนนี้นะครับผม โห จริงๆ อยากจะ play again จริงๆนะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอลองไปแบบให้มันทั่วถึงดีกว่า ก็คือไปด่านที่สองนะ เรียกว่าให้ทั่วถึงนะครับผม อ่า นี่ก็คือมี quest ให้ทำนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าตังที่เราเก็บสะสมมาเนี่ย เราจะเอาไปทำได้อะไรนะครับผม เออ เรียกได้ว่าอันนี้เป็น map ของ mrbeast อย่างแท้จริงนะครับผม <laughs> โอเค Beast Game กด E ไป อันนี้คืออะไร อ๋อ Welcome to City นะครับ อ๋อ นี่ก็คือเป็นแบบ Welcome แหละทุกคน ไม่มีอะไรมากนะฮะ แบบมันให้ดูว่าตรงนี้เป็นอะไร เป็นอะไรบ้างอะอะไรอย่างงี้ เฮ้ย แต่ผมว่ามันเป็นเกมที่สนุกนะ เออ เป็นมินิเกมที่สนุกมากเลยอะทุกคน โอเค ตอนนี้เราไม่สามารถกดข้ามเลยได้เลยนะครับ โอเค ผมขอกด warp ไปเลยได้ไหม โอเค warp ได้ทุกคน อันนี้คือด่านสามใช่ไหม เราต้องไปที่ด่านสองนะครับ ตอนนี้มีแค่สี่ด่าน เออ คลิปน่าจะไม่ยาวมากนะครับ เดี๋ยวด่านห้าด่านอะไรมาเนี่ย เราอาจจะอัดคลิปให้ดูอีกนะครับผม เพราะว่าปีนี้เนี่ยบอกเลยว่า NeFlipz มันต้องมานะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ร้อยครบนะครับผม สิบ player นะฮะ อันนี้เป็นด่านเลย The Tower The Tower นะครับผม อ่า ไม่รู้ว่าเป็นด่านอะไร เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะ เออ ตอนนี้นะครับ หกคนแล้ว หกคนแล้ว โอ้โห รอไปรอมานี่เหลือหนึ่งคนเลยทุกคนไม่ได้แล้ว <laughs> ดูดิเฮลิคอปเตอร์นี่คือด่านสุดท้าย อ่ะ เรามาด่านสี่เลยก็ได้นะครับผม เออ ด่านสองมันไม่มีคนจริงๆว่ะ อันนี้ก็คือสามารถเริ่มได้เลยนะ เจ็ดคนก็เริ่มได้แล้วนะครับ น่าจะเริ่มได้ตั้งแต่ ห้าหกคนแล้วแหละนะครับผม อันนี้คือ inventory backpack นะครับ อ๋อมีเหมือนสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมทุกคน เออ สามารถซื้อสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ย เออ คล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ไง เออ ตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ เมื่อกี้ มาคลิปนี้เราจะมาแบบเล่นให้ดูชิวๆแล้วกันนะ <laughs> อาจจะไม่ชนะนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าก็ก็ยังพอเล่นอยู่นะเออแต่ว่าไม่ค่อยได้อัดคลิปไงทุกคนมาสติมาครับผมหนึ่งโหแต่ map คือยอมรับว่าทำดีมากนะครับผมดูดิคือโมเดลเนี่ยคล้ายๆกับ Fortnite เลยครับผมเออคือ map เหมือน Fortnite เลยเออเป๊ะเลยแล้วก็เหมือน map เนี่ยครับผมในเอ่อมันจะมีในชีวิตจริงด้วยนะผมที่เป็นเมือง mrbeast เลย คิว อี นะครับผม คิว อี อ๋อกด คิว อี เพื่อขึ้นลงนะครับผมอ๋อเหมือนมันจะมีอะไรมาอ๋อเราก็กดอย่างนี้ได้เราก็ไปไปตามแบบตามวงอะนะครับผมโอเคก็คือเป็นการขับเฮลิคอปเตอร์นะครับอ่ะชนโอเคเป็นการขับเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ได้เป็นอ่ะอ๋อก็คือสีสีม่วงเนี้ยไม่สามารถชนได้ครับผมโอเคงั้นเราค่อยๆไปดีกว่านะครับเออเราใจเย็นใจเย็นแต่ว่ายิ่งใหญ่นะครับผมโอเคปึ๊บตรงนี้อ๋อเราไม่เอาก็ได้ใช่ไหมเอเอนั่นน่ะสายฟ้าโอเคเราค่อยๆไปนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ความใจเย็นแล้วก็พิถีพิถันอันนี้น่าจะเริ่มใหม่นะผมไม่เอาผมไม่เอาไวผมไม่เอาเออเดี๋ยวอะไรยังไม่ได้ได้ไงอ่ะทุกคนเมื่อกี้ผมว่าผมวิ่งมาได้นะ <laughs> โอเคหมุนกลับไปโอ้โหไอเฮลิคอปเตอร์นี่ก็เป็นเอ่อเขียนว่า Prime Video เลยนะข้างๆนะครับผมโอเคโอ้มีตังอยู่ข้างบนนะครับผมแต่ว่าเราขอเน้นผ่านแล้วกัน <laughs> โอเคตอนนี้ใครอยู่ที่หนึ่งอ่ะเราไม่รู้นะครับเราก็ไปเรื่อยของเราแหละนะครับผมโอเคตอนตรงนี้ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยสูงหน่อยวัยรุ่นโหเราไม่เอาตังเลยเราเอาตังแค่แบบเข้าเส้นชัยก็พอนะชนะก็พอแล้วอะไรเงี้ยเออคือคือไม่หวังอะไรเลยนะครับผมแค่ให้ดูว่าด่านนี้มันเล่นยังไงโอเคตรงนี้ผมเอออย่าบอกนะอ๋อโอเคอ๋อผมนึกว่าแบบต้องเริ่มใหม่อะไรอย่างงี้โอเคก็ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคตังเรามีหมื่นสี่แล้วทุกคนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับเออก็ไม่รู้ว่าคนที่เล่นกันอยู่เนี่ยมีตังเท่าไหร่ก็มาอวดกันได้นะผม <laughs> อันนี้ผมขอแนะนำเลยแมปนี้นะครับใครที่เออจริงหน้าแบบ live stream แล้วก็เปิดเปิดไอ้นี่เหมือนกันนะห้อง วี ไอ พี แล้วก็เล่นกันนะเอออันนี้น่าจะสนุกนะเพราะว่าห้อง วี ไอ พี มันเนี่ยแค่หนึ่งร้อย Robux เท่านั้นเองอ่าอันนี้เราเก็บได้นะครับผมเฮ้ยตรงนี้นี่ตรงนี้อีกแล้วตรงนี้ตรงนี้จะมีสีม่วงๆมาอีกแล้วครับผมนี่เป็น ยู เอฟ โอ แล้วก็หลบแบบดิจิตอลอ่ะโอ้โหต้นไม้ผมกะกะผิดไปหน่อยนะครับกะผิดไปหน่อยโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่กะผิดก็กะใหม่ได้เอาใหม่ได้โอเคมันมาละปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อนปึ๊บโอเครอดครับผมอันนี้มันก็คือ checkpoint แหละที่เราเข้าอะนะครับผมพอเราตายมันก็จะ warp มาที่เช็ค checkpoint เดิมอะนะครับผมเออ checkpoint ล่าสุดนะปึ๊บโอเคการเข้า checkpoint แต่ละอันเนี่ยนะผมโอเครู้สึกเส้นชัยจะอยู่ข้างหน้านะครับ complete โป๊ะเรียบร้อยครับผมโอ้โหเราเรียกว่าอยู่ที่หกในที่แปดเลยนะครับ ก็เป็นการเล่นครั้งแรกนะผม แล้วก็มันจะมาดูคนอื่นได้นะครับผม โอ้รู้สึกเกมเนี่ยมันจะมีเยอะนะผม เออเหมือนจะซื้อ skin ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของ ยู ไอ ต่างๆเนี่ยคือทำดีมากอะทุกคน เออเรากลับไปที่ล็อบบี้ดีกว่านะครับ อ่าเรียบร้อย อ๋อนี่ไง skin ทุกคน skin แล้วก็ดาวเนี่ยผมได้มาจากการทำ quest นะครับ อ่าทำ quest ไอ้พวกเมื่อกี้แหละนะครับ ดูสิ ผมขอดูตังอ่าตังถ้าเรา warp มาที่ตัง อันนี้คืออะไรยืน เอ เอฟ เค ก็ได้ตังค์เหรอ เพราะว่าผมกด warp warp มานะครับ อ๋อซื้อได้นะครับ ซื้อได้มันให้มาซื้อไม่ใช่ยืนแล้วก็ได้ตังค์ <laughs> อ่านี่ไงไขข้อสงสัยว่าเราเอาตังค์ไปทำอะไรนะครับผม ก็คือสามารถเอามาซื้อพวกนี้ได้นั่นแหละนะครับผม พวก skin อะไรต่างๆ หรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ ตุ๊กตาสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะฮะ ก็สามารถซื้อ วี ไอ พี ได้ด้วยนะครับ ก็จะได้สัตว์เลี้ยงมาเป็นตัวนี้นะ ผมคิดว่านะครับ หนึ่งร้อย Robux เท่านั้นเอง ก็ราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับ เออ อันนี้มันเป็นเกมแบบที่เล่น อ่า มันๆนะผมคิดว่านะ เออ คือไม่ได้แบบตังจริงอะไรอย่างงี้นะ มาเล่นกับเพื่อนมันๆอะไรอย่างงี้นะครับ ก็มีทั้งหมดเนี่ยหลายด่านแล้วสิบด่านเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็พูฟให้เราแค่สี่ด่านนะครับผม เออ ยังเปิดให้เราเล่นแค่สี่ด่านอยู่ ก็ต้องรอใน Prime Video แหละของ mrbeast นะครับ ว่าด่านต่อไปเนี่ยมันจะเป็นด่านอะไรนะครับ แล้วก็มันจะมาเปิดในนี้แล้วว่าว่ามันจะเล่นได้ละเออ นะครับ โอเค ก็กดเคลมได้นะครับผม claim reward อะไรต่างๆได้อ๋อ ตอนนี้เนี่ยคนเล่นอยู่ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน เองนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะฮะอ๋อมีอันนี้ด้วยนะครับผม เออ เหมือนใน Mister Beast City อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เออ ที่ที่ Mister Beast ได้ทำ map อย่างเงี้ยขึ้นมาจริงๆอ่ะ ก็มีอันนี้ด้วยนะ เออ แล้วก็สามารถเดินได้ด้วยนะครับผม สามารถแบบนัดเพื่อนมาเล่นได้อะไรเงี้ย <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ turn back นะครับผม เราสามารถ reset ได้ด้วย เออ สามารถ reset ได้ turn back โอเค เดินได้นะครับผม นี่แล้วก็สีขาว เอานี้ผมเล่นไม่เป็นนะ ผมเล่นเป็นแต่หมากฮอตนะครับ เออ เฮ้ย หมากฮอตหรือหมากรุกวะที่ที่เขาใช้ฝาเล่นกันฮะ อันนี้บอกว่าปึ๊บ อันนี้ก็สามารถกินได้ปะไม่ได้นะครับ โอเค ผมเล่นไม่เป็นเองอะ <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ เออ เอาเดี๋ยวอันนี้อันหนึ่งมาอีกแล้วนะครับ ผมไม่ได้กดออกก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อันนี้คือผมไม่ยอมนะ บอกเลย <laughs> มีหกคนเองเหรอ อันนี้คือผมต้องชนะนะครับ เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับผม โอเค สาม สอง หนึ่ง let's go มาดิครับ ด้านเดิม ด้านเดิม หูถ้าคนเยอะๆเนี่ยผมว่าสนุกเลยอะ <laughs> มาแล้ว ดู ยู ไอ ทุกคน ยู ไอ โคตรเฟี้ยวนะ เหมือนไม่ใช่ Roblox นะครับผม โอเค อ่า เริ่มที่เราด้วย อะ โดนเลยเหรอ คือมาตอนแรกก็โดนเลยเหรอทุกคน ไม่ได้ดิ อันนี้เราอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า โอเค เราไม่หิวเงินแล้วทุกคน เราไม่หิวเงิน ไม่หิวเงิน โห คนหิวเงินเต็ม เอ้ย โอ้โห มีคนตุยไปหนึ่ง มีคนแตกไปหนึ่ง โอเค ไม่หิวเงิน แต่ว่ามันอยู่ใกล้เราก็เอาหน่อยแหละ <laughs> โอเค ปึ๊บ อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ยมันจะต่อยทุกคนมันต่อยผมโอ้เรียบร้อยปะเรียบร้อยปะโอเคลงมาเนี่ยมันจะมี cooldown ให้หน่อยครับผมเราจะไม่ไม่โดนเลเซอร์เลยนะครับเหมือนมันจะมาต่อยผมเลยทุกคนผมเลยต้องหนีนะครับเมื่อกี้แต่ว่าที่เราหนีเนี่ยเราก็โดนมันไปอีกทีนึงอะเออ นี่มาเอาใหม่ปุ๊บอ๋อโอ้โห นี่ cooldown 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 ได้นะครับโอเคเราจะไม่ไปยุ่งกับคนอื่นแล้วกันเนาะเราจะอยู่อย่างนี้แหละนี่ตรงกลางเนี่ยจะได้มีที่หลบเยอะๆปุ๊บอ่าเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใจเย็นใจเย็นอ่ะไอ้นั่นตกตกต่อหน้าต่อตาตกต่อหน้าต่อตาแล้วมันตายไปแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าตกเนี่ยมันจะขึ้นมาได้หรือเปล่าผมไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่นะครับผมเออคือเราแบบ ต้องใจเย็นหน่อยอ่ารอบนี้เนี่ยเราเบอร์สี่สิบนะครับผม <laughs> เราเบอร์สี่สิบที่เราจะไปเอาตังค์ดีไหมที่ตรงนี้พอไปเอาได้อยู่นะอุ้ยโอ้โหมีคนมีคนเกือบร่วงเหมือนกันเมื่อกี้นะครับผมเกือบร่วงเกือบร่วงโอ้ยตรงนี้อ่าสวยงามอันนู้นมาอีกหนึ่งนะครับมาอีกหนึ่งเราพยายามมองไว้มีสติไว้โอเครอบนี้เนี่ยชีวิตเราเหลือค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมเหลือสองชีวิตนะฮะโอเค แล้วก็ตรงนี้อ่าโดดซ้ายโดดซ้ายปุ๊บอ่าผมจะไปเอาเงินตรงนี้นะเดี๋ยวรอรออันนี้ไปก่อนโอ้มาตรงนู้นมาอีก มาอีกอัน มาอีกอันปุ๊บเอาเงินแล้วก็โยกกลับมาโยกกลับอ้าวเรียบร้อยครับผมที่หนึ่งครับผมเรียบร้อยโอ้โหมันมันของจริงๆ NeFlipz <laughs> ที่หนึ่งครับผมโอ้โหเท่ปะล่ะเออโคตรเท่นะครับโอเคนี่ก็คือ quest ที่เราได้มานะครับผมก็เยอะพอสมควรนะครับโอ้โหเยอะเรื่องกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคผมผมน่าจะเข้ามาเล่นบ่อยๆอยู่แหละนะครับผมเพราะว่าเป็นมินิเกมที่สนุกนะครับผม <laughs> ก็อยากให้คนแบบเข้ามาเล่นเยอะๆนะครับผมแบบไม่ขาดสายอะไรอย่างนี้เลยนะครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ มันมากทำดีอ่ะเอออยากให้คนมาเล่นเยอะๆดูดิวิดีโออะไรคือ <laughs> ใช้ได้เลยอ่ะนะ มี soccer ด้วยเหรอวะมีบาสเกตบอลด้วยเหรอ เออก็สามารถไปเล่นได้ตรงนู้นนะครับแข่งกันได้ด้วยดูดิเหมือนจะแข่งกันได้จริงๆด้วยนะโอเคแต่ว่าเวลาของคลิปนี้ก็น่าจะหมดไปเพียงเท่านี้นะครับผมไม่งั้นคนก็จะเบื่อเบื่อกันก่อนนะครับผมโอเคเข้ามาตรงนี้อ๋ออันนี้ก็คือเหมือนมายืน เอ เอฟ เค นะครับก็จะได้เงินนะครับผมโอเคประมาณนี้ป่ะฟรีบิสบัคนะครับดูดิมันต้องทำอะไรอ๋อเขากดอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ยืนเฉยๆ นี่เราต้องกดเหมือนแบบใครเคยเล่น M Lab น่าจะแบบได้ได้เปรียบอยู่นะครับผมโอเคเฮ้ยอันนี้คือหาตังค์ง่ายอยู่นะ <laughs> เออถ้ามากดในนี้เออนะครับผมเฮ้ยเฟี้ยวเลยอ่ะอันนี้คือง่ายเลยนะครับผมโอเคเราก็จะกดไปเรื่อยอย่างนี้นะครับผมโอ้คือมันได้เรื่อยๆเลยเหรออ๋อได้แค่นี้ได้แค่นี้คือเราไม่พลาดสักใบเลยอ่ะหนึ่งหมื่นบาทนะครับแล้วก็ดูที่มันมี cooldown อ๋อโอ้โหสิบเอ็ดชั่วโมง สิบเอ็ดชั่วโมง cooldown นะครับโอเคโดดโดดเข้าไป นี่มีอะไรบ้างโอเคข้างในมีอันนี้ให้เก็บอีกแล้วมี ticket ให้เก็บหยิบลูกบาสมาหน่อยซิ แล้วก็ shoot ปุ๊บเอาลงเฉยอ่ะโอ้ดีก็ลงเฉยอะครับ ลงเฉยได้อะไรอ่ะ เคมแล้วเคมอะไรได้อีกอ๋อ quest quest หยิบมาอีกลูก แล้วก็ดอกแล้วก็ขออีกสักหนึ่งโอ้โหลงอีกแล้ว ลงอีกแล้วคือโคตรง่ายนะ ไม่ได้โหดอะไรเลยนะครับ โคตรง่ายดิชุดแบบกระจอกกระจอกก็ลงอ่ะนะฮะโอเคครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยผม แล้วก็เสื้อสวยแบบนี้ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ มีหลายสีหลายสไตล์แล้วผม แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a